แม่แตน เป็นจั่งใด
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาแต่ไสน้อบัดนี้
มาใส่บาตร
โอ้
พระอาจารย์ก็เลยว่าไปเบิ่งรถบั้งไฟให้แหน่ พะนะ มันงามบ่แม่ เพิ่นว่า
มาเบิ่งดู
มาเบิ่งเพิ่นสิ
เป็นพรีเซนเตอร์
เฮ็ดไปทางใดให้ทางใดลูก บ่ฮู้ แต่ว่าอยู่บ้านปีนี้บ่ได้เอาบุญบั้งไฟเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็มีโครงการของเพิ่นสิเฮ็ดไปไสดู ไปประกวด
ผู้ใดจ้างก็ไป
ติ
แม่น
อ๋อ ผู้ใดจ้าง
เฮาก็เฮ็ดไว้
อย่าฟ้าวว่าบ้านใดเถอะเนาะ เพิ่นสิ เดี๋ยวคนสิว่าเห็นแล้วล่ะ
เออ
จังซี่นะ อุบไว้ก่อน
<laughs>
อุบไว้ก่อนว่ามัน
ปีนี้ธีมสีแดงพุ้นเด้
จังว่า ปีนี้คือสีหยังคือเอาสีแดงซะเนาะ หมอลำก็มีแต่สีแดง
เป็นสีมาตรฐานตัวรถ ส่วนใหญ่ก็แดง ชมพู เหลือง
มาสิก็สิใส่แดงติ
ฟ้าเหลือง
ติ
ปีหน้าจังสิเป็นแดงเหลือง ปีนี้ใส่สีชมพูไปก่อน ปีหน้าก็สิเปลี่ยนเป็นกุหลาบเหลืองที่เฮ็ดไว้นะ มันก็สิตัดกันกับสีแดงคือกันนี่ คือเทิงๆ แดงทอง
อันนั้นใส่หยังคะ
อยู่ไส ก็เหลือยอดใส่ผ้าบ่ทันแล้ว
โอ้ งามอีหลีเด้พี่น้อง
นี่นะ ฝีมือโนนสะแบงเฮาเฮ็ดซอยกัน
แต่ว่าบ่ทันได้ว่าดอก เอาไปบ้านใดย่านอันบ้านอื่นเจ้าเฮ็ดมา ย่านมันงามกว่าเจ้าของหั้นนะ
<laughs> งามคนละแบบดอก
อันนี้ก็คิดว่างามแล้วล่ะ
อุบะ นี่ก็ฝีมือบ้านเฮาซอยกัน
แม่น อันแม่ออกมาวัด แต่ว่าออกมาเฮ็ดอันนี้ก็มีแค่สี่ห้าคนเท่านั้นเด้ แต่ว่าเว้าเพิ่นแม่แตนบอกมาจักเทื่อยามเว็นฮ้อน
<laughs> ไผสนใจเด้อ ติดต่อมาได้
ผู้ใดสนใจ ติดต่อมาเด้อค่ะ วัดบ้านโนนสะแบงจ้า รับเฮ็ดเอ้บั้งไฟนี่แหละ รับเฮ็ด
เทิงบั้งไฟเทิงรถม้า
เออ เทิงรถ รถม้าเพิ่นก็มีม้าเพิ่นมีสองโตนี่พี่น้อง บ้านใดบ่ทันได้มา
บั้งไฟมีสามบั้ง
บั้งไฟสามบั้ง ม้าสองโต บ้านใดบ่ทันได้มี กำลังสิหาหม่อง มาหาวัดบ้านโนนสะแบงเลยค่ะ นำพระอาจารย์อภิชาติจ้ะ
บ่ทันมีรถแห่ พร้อมแห่ พร้อมแห่
เรียบร้อย ผู้ใดอยากติดต่อนางรำก็ได้เด้อค่ะ นางรำบ้านเฮาก็มีเป็นทีมอยู่ค่ะ
<laughs> มีครบ
เออ มีครบทุกอย่างเด้บ้านโนนสะแบง
เออ รถพอเพียง รถเฮฮา
รถเศรษฐกิจพอเพียง รถเฮฮา รถหมอลำซิ่งก็สิอาจก็มีผู้ติดต่อได้ก็สิอาจเกิดขึ้นได้วันต่อ
ใจเกินร้อยเนาะ
ใจเกินร้อยต้องให้มันเกินร้อยทุกอย่าง บ้านโนนสะแบง
สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย
ติดต่อกับพระอาจารย์มหาอภิชาติ
โอ้ นะจ๊ะ พรีเซนเตอร์เฮา
งามสวยงาม
เดี๋ยวไว้สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่ ประชาสัมพันธ์โปรโมทรถแห่ให้นำ เอาไว้เพียงส่ำนี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
จ้า ฝากนะเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พระอาจารย์ให้แน่จ้า วัดบ้านโนนสะแบงค่ะ